ขอความสงบร่มเย็นจงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูดถึงเรื่องสบายใจด้วยสติปัญญา คำว่าความสบายใจนั้นมีอยู่สองความหมาย คือหนึ่งความสบายใจที่ประกอบด้วยอวิชชาและสองสบายใจที่ประกอบด้วยสติปัญญา ประการแรก ความสบายใจที่ประกอบด้วยอวิชชา เช่นยกตัวอย่าง บางคนจิตใจมีความทุกข์ จิตใจมีปัญหาแต่ก็ไม่รู้สาเหตุว่ามาจากอะไร ก็ไปหาหลวงพ่อให้ช่วยรดน้ำมนต์ เมื่อได้รดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์รู้สึกว่าสบายใจ นี่เรียกว่าสบายใจที่ประกอบด้วยอวิชชาแล้วก็เป็นความสบายใจที่ไม่ยั่งยืน พอมีปัญหาเกิดอุปสรรคกับชีวิต ก็เป็นทุกข์อีก มีปัญหาความเดือดร้อนขึ้นมาอีก แล้วก็ไปใช้วิธีรดน้ำมนต์หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะเพื่อให้เกิดความสบายใจนี่เรียกว่าเป็นความสบายใจที่ประกอบด้วยอวิชชา หรือว่าบางคนเป็นโรคบางอย่างในทางร่างกาย แล้วก็มีความเชื่อว่าคงจะมีผีสางอะไรบางอย่างนำมาลงโทษนะทำให้ตนเองต้องสุขภาพร่างกายแย่ไม่สบาย ก็ไปสะเดาะเคราะห์ไปหาหมอดู พอได้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์รู้สึกว่าสบายใจขึ้นมาหน่อย นี่เรียกว่าเป็นความสบายใจที่ประกอบด้วยอวิชชา หรือว่าบางคน มีศาลพระภูมิอยู่ที่บ้าน บางครั้งก็ เป็นปัญหาในครอบครัว เมื่อได้บูชาเส้นสวงบวงสรวงศาลพระภูมิ ก็ทำให้รู้สึกว่าสบายใจ หรือว่าบางคน ไปทำบุญ9วัด นำสิ่งของเครื่องไทยธรรม ไปถวายวัดนี้บ้าง วัดนั้นบ้างวัดโน้นบ้าง จนครบ9วัด แล้วก็รู้สึกว่าสบายใจ เนี่ยตกลงว่าความสบายใจ ในลักษณะอย่างนี้ การแก้ปัญหา ดังตัวอย่างที่ได้กล่าวแล้ว เป็นความสบายใจที่ประกอบด้วย อวิชชา และเป็นความสบายใจที่ไม่ยั่งยืน ทีนี้ประการที่สอง สบายใจที่ประกอบด้วย สติปัญญา รู้ว่า ปัญหาหรือความทุกข์ คืออะไร แล้วก็รู้สาเหตุ ของความทุกข์ของปัญหา ว่ามาจากอะไร แล้วก็รู้ว่าภาวะ ที่ไม่มีปัญหาเป็นอย่างไร แล้วก็รู้ว่าวิธีปฏิบัติ เพื่อความไม่มีปัญหาไม่เกิดปัญหา ต้องปฏิบัติอย่างไร นี่เรียกว่ารู้หลักอริยสัจสี่นั่นเอง โดยธรรมชาติของจิตใจ นั้นว่างอยู่ก่อน กิเลสความทุกข์ เกิด ในเมื่อกระทบอารมณ์เรียกว่าผัสสะ ฉะนั้นมีสติสัมปชัญญะมีปัญญา ป้องกัน รู้เท่ารู้ทันในขณะแห่งผัสสะ ทางตา หูจมูกลิ้นกายใจ ความทุกข์ ก็ไม่เกิดขึ้นมา จิตใจก็สะอาดสว่างสงบ นี่เรียกว่าสบายใจ ที่ประกอบด้วยสติปัญญา ความสบายใจที่ประกอบด้วยสติปัญญาเป็นความสบายใจ ที่ใช้ได้ตลอดชีวิต เนี่ยตกลงว่า ความสบายใจ นั้นมีอยู่สองความหมาย คือหนึ่งสบายใจที่ประกอบด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ความโง่เขลา และสองความสบายใจที่ประกอบด้วยสติปัญญา โดยเฉพาะรู้หลักของอริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และนำมาสอนนั่นเอง การพูดธรรมะก็คงใช้เวลาสั้นๆเพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความ สงบ ร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่านตลอดกาลนานเทอญ